ลืมรหัสผ่านถ้าหากผู้ใช้งานแน่ใจว่าได้ทำการกรองยูอซอร์ถูกต้องแล้วแต่คาดว่ารหัสผ่านจะไม่ถูกต้องมีวิธีการรีเซ็ตง่ายๆไปดูพร้อมกันเลยค่ะให้ผู้ใช้งานทำการกดปุ่มลืมรหัสผ่านจากนั้น ให้ทำการกรอกยูเซอร์อีกครั้งกรณีผู้ใช้งานเลิกเป็นเบอร์โทรให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยังเมสเซจเมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนดและดดำเนินการกดส่งได้เลยค่ะจากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอให้ผู้ใช้งานดำเนินการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่โดยทำการกรอกในช่องได้เลยค่ะโดยรหัสผ่านที่ทำการเปลี่ยนจะต้องมีข้อมูลดังนี้ 1>, 1. รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย6ตัว 2. รหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นอักษรตัวใหญ่ 3. รหัสผ่านจะต้องมีอักษรตัวเล็กและ 4. รหัสผ่านจะต้องมีตัวเลขประกอบด้วยค่ะเมื่อทำการกรอกเรียบร้อยแล้วให้กดขั้นตอนต่อไปแล้วทำการกรอกรหัสเพื่อยืนยันอีกครั้งจากนั้นทำการกดยืนยันจะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนการเปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จผู้ใช้งานก็สามารถทำการกดยืนยันเพื่อทำการเข้าสู่ระบบต่อไปได้เลยค่ะ กรณีผู้ใช้งานเลือกเป็นอ e ีเมลให้ทำการระบุป,ประเทศจากนั้นกรอกอ e ีเมลแล้วทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยังอ e ีเมลเมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันทันทีแล้วดำเนินการกดส่งได้เลยค่ะจากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอให้ผู้ใช้งานดำเนินการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เมื่อกำหนดเรียบร้อยแล้วทำการกดยืนยันเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ